สวัสดีค่ะนาคีพระรวยนะคะมื้อนี้แอดมินกับพามาตามพระตีหรือพระธุดงค์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นฝันอีกแล้วนะคะ
เอาป้องกัน
ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้นาคีพารวยเพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆและก็สิได้เป็นกำลังใจกับทางช่องค่ะ
บอกของผมอยู่ไทย เอาอีกแล้วไปพุ่นแล้ว
ใช่ค่ะเขียนซื่อๆนี่
พาพามาพี่แต่ละของไทยญี่ปุ่นเลยเดี๋ยวนี้
เอาแล้วเนาะ
เอาเลยครับ
อ่า
อาจารย์ก็ขอเจริญ
ครับกราบนมัสการครับ
จ้าอาจารย์ก็ขอเจริญพร กาฟ้ารวยเพราะว่าโดยจับหน้าที่เจี๊ยบเพราะว่าจะเป็น
นาคีพารวย
นาคีพารวยเออ ทีมงานสาย YouTube ทุกเฮาที่ได้ พากันเผยแพร่สร้างสรรค์ พากันสร้างสรรค์สร้างสรรค์คือหยังคือว่า นำ แนวทางให้ญาติโยม ไป เสี่ยง ลอตเตอรี่ของรัฐบาล ทุกผู้ทุกคน เนาะ เออมันก็เป็นมิตรหมายที่ดีมันก็เป็นมิตรหมายที่ดี เพราะว่าสิเป็นพอสวัยเนาะ คนต่างคนต่าง เอ่อทำมาหากิน ถ้าอาจารย์สัมผัสมานำญาติโยม ทีมงาน YouTube มานี่ผู้ลางคน ก็แล่นแล่นจนหม้อน้ำแตกแล่นจนยางรถบวมผู้ลางคนแล่นจนเป็นไข้ สุดอาจารย์ก็ สงสารลูกศิษย์ลูกหาคือกันเพราะว่าความมันนั้น ผู้ใดเบิ่งแล้วก็ให้กดไลค์กดแชร์เมื่อว่าโอ้ยเฮ็ด YouTube นี่เงินเขาหลายนี่นี่มันก็บ่หลายผู้ลางคนก็ปากกัดตีนถีบ ไหนสิค่าน้ำมันรถไหนสิค่าน้ำมันเคียงถ้าเหรียญบ่ขึ้นก็บ่มีเงินเข้าบ้านลูกก็บ่ได้กินถามว่า ทั้งเสี่ยงชีวิตบาด ทั้ง ถูก ฮ้ายถูกจ่มก็คือว่าก็ยอมรับอยู่ว่าลูกศิษย์ลูกหาทำตัวเป็นสะพาน ที่รองรับอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีนี่แหละคือว่าความอดทน เออเมื่อคืนนี้อาจารย์ก็ได้ฝันนิมิต ลูกศิษย์อาจารย์ก็ได้นิมิตความฝันทางโคราชวันก็ได้มาหาเนาะ ได้ฝันว่า อาจารย์ไปหาอยู่โคราชว่าซั่น หาโคราชไปกับอ่า นาคน้อย
ครับ นาคีน้อยนะ
นาคีน้อยนาคีน้อยนาคีน้อย
อ๋อ
กับต้นหอม ว่าผู้อยากได้ผ้าเขียวว่าซั่นผ้าเขียวผ้าเขียวสีก็ได้มาแล้วอีกสีหนึ่งได้มาแล้วก็จะก็ได้มาถวายแล้ว
อืมผ้าเขียว
ก็อยู่ข้อนาคน้อย แล้วก็ มันก็ฝันเกี่ยวตรงกันกับปู่อยู่นั่นล่ะเกี่ยวตรงกัน ว่าปู่แล้วก็อยากได้เนาะ
ค่ะ
เพราะว่านี่ลูกศิษย์ก็ได้มาเอามาให้ ลูกหลานเท่านั้นล่ะแนวความเชื่อเนาะเชื่อไผมัน สิ่งเด่นลับไม่เชื่ออย่าลบหลู่เพิ่นว่า
ครับ
ลบหลู่บ่ได้ ถ้าผู้ใดว่าผีบ่มีตายผู้อื่นก็เป็นผีโลดเดียว
แม่นอยู่
ถ้าผู้ตายก็เป็นผีพระโลดติโอ้ยจะไปผีพระนั่นผีพระผีพระสิล็อกนั่นเห็นบ่ล่ะ
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างมีสิ่งสิ่งเร้นลับเราไม่เชื่อเราอย่าลบหลู่เราลบหลู่ไม่ได้ เขาไม่ลบหลู่เราเราไม่ลบหลู่เขา ก็คือว่าจังซี่ อันนั้นผ้าเจ็ดสีเพิ่นว่ามัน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 ยังเจ็ดสีเด้
ค่ะเจ็ดสี อืม
เอามาแล้วสีหนึ่งก็ได้ก็มาถวายแล้วก็เลยบอกอยู่เหมือนปู่รำบวงสรวงตัว อัน เบิกทรัพย์นาคีเพิ่นมารำบวงสรวงเพิ่นได้น้อยดอกตำหนักน้อย แต่ว่าตำหนักน้อยน่ะบ่ได้รำ ว่า ว่าปู่ไปกับไอ้ ต้นหอมล่ะไป อยากได้ผ้าว่าซั่นได้ผ้าเขียวเขาก็นำมาถวายแล้ว
อืม วันนี้อืม เพิ่นอยากได้ผ้าเจ็ดสี
เออผ้าเขียวบ้านนี้ต่อไปขอนำ อยู่โคราชนั่นเป็นผ้าสีเขียว
อืมสีเขียว
ก็ได้มานำมาถวายแล้วจักสิมันผู้ใดสินั่นไปอีกคล้ายๆสินเพิ่นฟ้อนนั่นล่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เออบ้านนี้เขาก็อันนั้นด้วยละก็ ทางยังบ่วะ
อันนี้คือลูกศิษย์ฝันแม่นบ่ค่ะ
ว่าล่ะ คิดฝัน
อ๋อ
ฝันก็แม่นปู่กับมาโท่มกับเกี่ยวกับปู่มาฝันว่า เพิ่นนั่นเอา ฟักทองมา ถวายแล้วก็ผักนัด
อืม
ฟักทองกับบักนัด
อันนี้ปู่ฝัน
ฝันว่าน้ำหอมน่ะเอา หมักอื้อมาถวาย
อืม
เจ็ดหน่วย
ครับ
หมักไอ้
คือเจ็ดหน่วย
นัดน่ะห้าลูก
บักนัดหาลูกเอ้า
เออ
จะว่าเจ็ดหาบ่ปู่บ่นี่
บัดนี้ผ้าเข้าเจ้าก็เอามาถวายเราสองผืน
ครับ
หาสองผืนเจ็ดหาสอง <laughs> ตีไว้ตา
เขาเจ้าก็เอามาแล้ว
ตีไว้เลย
เออ
ตีไว้เลยนะคะ
เอาตีช่วยกันบัดทีนี้
อันเนี้ย ผู้ตีให้มันก็ได้ แค่นี้แล้วบาบาดเดียว
<laughs> ปู่ตีตัวใดค่ะบัดนี้
มันก็ ตัวลูกว่านั่นล่ะ
เจ็ดหาสองเนาะ
เจ็ดห้าสองแต่ว่า แต่ว่าไอ้หอมต้นหอมว่าอันมาจากทางพุ่นของแม่อันนั้นก็อย่าถิ่มเด้อปู่
อืมค่ะ เจ็ดห้าสองอันนี้คือฝันใหม่เนาะค่ะเนาะ
ฝันไหมฝันไหม
ปู่เพิ่นฝันใหม่ได้เจ็ดห้าสองเนาะค่ะเนาะกตีช่วยกันเนาะค่ะความฝัน
ปู่ไปหากับไอ้นั่นถ้าปู่ไปหาว่าจะได้ไอ้
ครับ
ผ้า
ครับ
ได้ผ้า เขียวนั่น
ผ้าเขียว
ผูกอยู่ข้อมาพายเบียงข้อก็เลยให้โอ้ไปนั่นปู่เฮาเด้อว่าซั่น
ครับ
ว่าฝันว่าปู่ไปหาอาจารย์นี่ล่ะไปหาไปกับไอ้ ไอ้ ไอ้ขี้น้อย ไสบุ
ค่ะอันนี้คือความฝันพาตีเนาะค่ะเพิ่นฝันตีออกมาได้เจ็ดห้าสองนะคะ ผู้ใดที่เขามาเบิ่งแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลข ให้ เอฟ ซี พิจารณาก่อนซื้อเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดที่เขามาเบิ่งคลิปแล้วแอดมินก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ